บ้านไผฝนตกแน่พี่น้องจ๋า เช้านี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 บ้านอีหล่าฝนรินฝนตกนะคะ ลงสวนบ่ได้เลยนอกจากอยู่แค่บริเวณนี้ เนื่องจากว่าน้ำเจิ่งนองแล้วก็เอ่อล้นสวนไปแล้ว พามาชมบรรยากาศหน้าสวนสวยๆ จักคราว นี่จะเป็นต้นพริกพี่น้องจ๋า พริกสีม่วงนะคะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เน่าเด้พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือเพิ่นเป็นสีม่วง เวลาสุกเพิ่นจะออกสีแดงๆ เลือดๆ ส้มๆ จังซี่นะคะ เวลาตอนเพิ่นดิบเพิ่นจะเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ นี่เป็นมุมนั่งจิบกาแฟแลสวน แต่มื้อนี้บ่ได้จิบพี่น้องจ๋า ของพัสดุมาส่งหอบมาลุงตุงนั่งลงมาสวน แต่ว่าฝนรินอาจจะอยู่สวนบ่ได้ เฟอร์นิเจอร์ก็เปียกพี่น้องจ๋า นั่งก็บ่ได้ เฟอร์นิเจอร์เปียกทุกโตเลยอยู่สวนของอีหล่า นั่งบ่ได้นอกจากยืน ตรงนี้จะเป็นซุ้มบวบนะคะ ซุ้มไม้เลื้อย มาตรงนี้ก็จะเป็นถั่วพูมฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ ที่หล่าปลูกใส่ในถุงปลูกแสนดี หน้านี้หน้าฝนถุงปลูกกระถางปลูกจำเป็นขนาดพี่น้องจ๋า สำหรับพื้นที่อีหล่า แล้วก็อีหล่าก็คิดว่าหลายๆ พื้นที่ก็เจอปัญหานี้คือกันนะคะ ดินอึนน้ำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ของอีหล่าเป็นพื้นที่รับน้ำเต็มๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถุงปลูกจำเป็นมาก ด้านบนตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มไม้เลื้อยอีกอันนึงพี่น้องจ๋า เป็นซุ้มบวบที่หล่าประกอบแบบความสูง 2 เมตร 40 ความกว้างเมตร 40 สีเขียวพี่น้องจ๋า ตอนนี้บวบกำลังห้อยระโยงระยางลงมา เป็นอีกซิกเนเจอร์ เอาไว้ประดับฮั้วประดับสวนนะคะ เอาไว้เป็นจุดเช็คอินสวยๆ ด้านในเข้าไปก็จะเป็นซุ้มบวบคือกันนะคะ ซุ้มบวบ แล้วก็ด้านถัดเข้าไปอีกก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ใหญ่นะคะ สำหรับใส่ไม้เลื่อย ไม้เลื่อยไม้เถาพี่น้องจ๋า ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นซุ้มไม้เลื่อยอีกอันนึงคือกัน อยู่สวนนี้ขี้คร้านหาไม้พี่น้องจ๋า อีหล่าเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง ผู้หนึ่ง บ่แม่นตัวหนึ่ง เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ ผู้หนึ่งที่มักความสะดวกสบาย แต่มักการเฮ็ดสวน ก็เลยสรรหาอีหยังที่มัน <laughs> ใช้งานง่ายๆ ใช้งานสะดวกสบายมาใช้นะคะ ปลูกบวบใส่พี่น้อง บาดนี้ งามขนาดพุ้นนะ ตอนนี้หน่วยกับยอดเพิ่นกำลังห้อยระโยงระยางลงมา บ่ทันได้มาจัดระเบียบให้เพิ่นอยู่พี่น้องจ๋า ดอกเพิ่นก็บานสะพรั่งเต็มเลย นี่ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งของซุ้มไม้เลื้อยพี่น้อง อีหล่าปลูกอัญชันใส่ ตอนนี้อัญชันกำลังสิเลื้อยขึ้นไปจนเต็มแล้วล่ะ เอาไว้ถ้าเป็นอาหารหูอาหารตา เอาไว้ถ้าชม สบายใจพี่น้องจ๋า เวลามองเห็นแล้ว เห็นอีหยังสวยๆ งามๆ มันกะสดชื่นนะคะ แล้วหันมาอีกทางหนึ่งก็จะเป็นซุ้มฟักแฟงพี่น้องจ๋า พี่น้องจำกันได้บ่ ฟักแฟงซุ้มนี้อีหล่าขายหน่วยฟักได้ค่าซุ้มคืนแล้วเด้ พุ้นน่ะ ป๊าด เป็นตาสะออนบ่ หลายๆ คนเพิ่นว่ามันจะโคลงเคลงหรือเปล่า มันจะรับน้ำหนักได้ดีหรือเปล่า อีหล่าจะบอกว่าอีหล่าใส่มาเจ็ดอันอยู่สวน รับน้ำหนักได้ดีค่ะ รับน้ำหนักได้ดี 15 ถึง 20 กิโลกรัมพี่น้องจ๋านี่ เบิ่งฟักแฟงของอีหล่า ฟักแฟงบ้านอีหล่าถือว่าเป็นราคานะคะ หน่วยขนาดนี้ประมาณ 20 บาทนะคะ 20 25 30 นะคะ แล้วแต่ขนาดหน่วย จะมีนำกันสองสีอยู่ฝั่งทางนี้ก็คือสีขาวกับสีเขียวเด้อ แต่ว่าอีหล่าประกอบแบบความสูง 2 เมตร ความกว้าง 2 เมตรนะคะ 2 เมตร 40 นะคะ ความกว้างความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ นี่ มุมนั้นก็จะเป็นมุมพริกสีม่วงอีกคือเก่าพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังฟื้นฟูเพิ่น ด้านในนั่นจะเป็นถั่ว ถั่วที่หล่าปลูกใส่ในแปลงอิฐ แต่ตอนนี้นะน้ำเอ่อน้ำท่วมเบิดละ ด้านหลังนู้น แนมสอดเข้าไปก็จะเป็นถั่วอีกคือกันจ้ะ ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง แต่ตอนนี้น้ำท่วมจ้า เช้านี้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ